เห็นผิงกินแมงกะพรุนหัวกระสุนแล้วมันน่ากินมากทุกคน นี่แต่ก็เลยไปสั่งตามนะคะ ส่งตรงจากญี่ปุ่นเลยจ้า ไม่รู้จะกินแบบไหนดีอะเราก็กินไม่เป็นเนาะ ก็เลยเอาไปคลุกซอสน้ำมันงาที่ทำเองนะคะ มันกรึบมากอะทุกคน มันจะหอมหอม มันงา เอาผสมกันเลย แปลกใหม่มาก ไปหามาลองกินดู